สวัสดีค่ะ ตาลนะคะ เซลล์มาด้าเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะมาในมุมใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ตาลมาอยู่ที่หน้าสาขารัชโยธินนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยเป็น บี ที เอส นะคะพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเจอตาลนะคะ ตอนนี้นะคะ มาเจอตาลได้ที่สาขารัชโยธินเลยค่ะ มาจาก บี ที เอส นะคะ แล้วก็มาลงที่สาขาเอ้ย มาลงที่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ จะจะมาเจอตาลที่นี่นะคะ หรือถ้าลูกค้าขับรถนะคะ ผ่านหน้าพหลโยธินนะคะ ก็มาเจอตาลได้ที่โชว์รูมนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นทางเดินเข้าโชว์รูมนะคะ ของสาขารัชโยธินนะคะ ถ้าใครนะคะที่ผ่านมาทางนี้นะ จะบอกเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นส่วนใหญ่ถ้าคนไว้ทำงานเนี้ยจะผ่านถนนเส้นนี้เป็นหลักอยู่แล้วเนาะก็จะมาเจอตาลที่สาขานี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือตาจะมาประจำที่โชว์รูมนี้นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ทั้งเดือนเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาเจอตาเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ค่ะ เรามาอยู่ข้างในโชว์รูมสาขารัชโยธินแล้วนะคะ ในโชว์รูมนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีรถให้ดูนะคะ ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะคะ ตอนนี้ก็จะมี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะ สองรุ่นนะคะ มีทั้งรุ่น C นะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปสุดตรงโน้นนะคะ แล้วก็ยังมี Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ค่ะ แล้วก็ Mazda สอง นะคะ ตอนนี้นะคะถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากดูรถตัวจริงเนี่ยก็มาดูได้ที่สาขานี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็นะคะก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะคะของสาขารัชโยธินนะคะเก้าอี้รองรับลูกค้าหลายท่านมาก ถ้าใครนะคะที่อยากมาคุยกับตานะคะ ก็เดี๋ยวตาพามาอยู่มุมนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีพวกของทานเล่นนะคะ มีน้ำนะคะ กาแฟขนมนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดนะคะ อาจจะรอรถติดหายติดนะคะ ก็สามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้นะคะ เรามีคอมพิวเตอร์ให้บริการลูกค้าด้วยค่ะ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ผ่านนะคะมาถนนเส้นนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาหาตาลได้นะคะ ที่สาขารัชโยธินนะคะ ตาลยังอยู่ที่เดิมนะคะ คือมาด้าเกษตรนวมินทร์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็คือเรานะคะจะมาสลับมาอยู่ที่สาขารัชโยธินด้วย โปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ยังดีนะคะ แล้วก็คุ้มกับลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจมาด้ารุ่นไหนนะคะ สามารถโทรหาตาลได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า แปด แปด สอง หก แปด สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าลูกค้าอยากได้โปรสุดคุ้มนะคะ ต้องโทรมาหาตาลเท่านั้นนะคะ สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เที่ยงคืนตาลก็คุยกับลูกค้ามาแล้ว อย่าลืมทักมาหาตาลกันนะคะ